ผู้ฟังทองหยอดครู BTMC you know me ไหม แสงอาทิตย์ทิ้งอัสดง เป็นสัญญาณของเกวียนที่เวียนวน คนก็ยังแก่ก็ยังเจ็บก็ยังตาย เหลือแค่เพียงอุดมการณ์ที่ไม่เคยคิดจะขาย แม้เวลาใช้หมดไฟ แต่อุดมการณ์ใช้หมดไป ไร้ประโยชน์หากบทไม่สะกดใจ อยู่สบถซ้ายตัวปลอมถอยหลบไปกลอนไทย มันก็อยู่ในสายเลือด ในวันที่ผันลายจนได้กลายเป็นสายเชือด เลือดแลกเลือดเช่นรามกระแทกรามจะเป็นขี้หรือไส้ใช่จะจำแนกตาม อย่าได้มีคำถามอยู่ในราม TOSSAKAN บทกวีที่ล้ำค่าหาความหมายได้หมื่นพัน 10 ปากว่าเขายังไม่เท่าตาเห็น เรื่องจริงคือสิ่งที่เป็น เชื่อว่าอยากจะวัดกัน รามหางอึ่งนี่ซ้ำกัน ฮิปฮอปชนเขาไม่ฟังกัน ได้ยินหนเดียวเขาไม่จำมัน Talk of the town เขาก็เอาไปขำกัน ฉะกันใช่โลหะ คำศัพท์กับโทสะ ปลดหัวโขนเหล่าโมหะ บัวใต้ตมจมโลภะ ผู้ที่ไม่เข้าใจว่าสิ่งใดคือคำตอบ กลับไปเรียนหนังสือ กลับไปติว กลับไปสอบ ความรู้อยู่ข้างใน ใช่ว่าใครจะยักยอก ฟังคนแรกไม่เข้าใจ แต่ฟังไปก็ชักชอบ ฟังอีกรอบ เปิดใจและปิดตา ไม่ตั้งใจจะด่าใคร อย่าโมโห อย่าโกรธา ศิลปะวัดไม่ได้ ไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลา ชัดเจนเพราะยังเยี่ยหลังตุ๊ดตุ๊ดอะ
เย็ดแม่ โซ่นาย แม่มึงโฟลว์ตาย ไอ้เหี้ย สิ่งที่มึงถนัดคือโชว์ควายไง โย่ งานนี้เขาก็จัดดี สุดท้ายโชคชะตาชับให้กูมาเจอกับ Wannabe โย่ ลำมึงก็ทำกูแค่คัน เชื้อ Wannabe ของมึงมันทำกูแพร่พันธุ์ ถ้าเกิดว่ามึงไม่เข้าใจ ไปนั่นประตูไอ้สัตว์ ออก ออกไป โย่ ที่บอกว่ามึงจะเป็นแชมป์ ไอ้เหี้ย ออกจากกากลาให้ได้ก่อนเถอะ ก่อนที่จะมาเป็นแชมป์เว้ย โย่ ถ้ามึงจะแรปต่อไป ประตูอยู่ทางเดิมไอ้สัตว์ ออก ออกไป โย่ ถ้าเกิดบีทมันยังไม่จบ บอกตรงๆ มารยาทมึงไม่ค่อยดี ถอย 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 กูจะเอาไอ้เหี้ยนี่ไปตบ โย่ พวกไม่มีมารยาท แรปไม่กี่บาร์บอกตรงๆ พวกมึงแม่งผิดธรรมชาติ โย่ ที่กูได้แม่มึงไม่กี่ตังค์ ไอ้เหี้ย ที่มึงแรปเก่งเพราะว่าได้เชื้อกู กูเป็นกรรมพันธุ์ไงไอ้เหี้ย ฮะ เฮ้ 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 ไอ้สัตว์ ทำเป็นแรปกูบาร์สุดท้าย ยัดแม่ทำเป็นดราม่า ยัดแม่ไอ้สัตว์มึงซึ้งตาย ไอ้เหี้ย มึงมันทรพี มึงบอกว่าจะจับกูจมกับธรณีเหรอ เหี้ย มึงคิดผิดคิดใหม่ กลับไป กลับไป ไม่ต้องแรป มึงคิดใหม่ โย่ มึงบอกทำเพลงแล้วอยากดัง ไอ้สัตว์กลับไปเปิดคำหวาน ยูทูบมึงเปิดแล้วฟังนะ เหี้ย ดูมาเขาอยู่ที่วัด ไอ้สัตว์มึงเป็นศพ ตามไปเลยครับที่วัด เหี้ย มึงไม่ต้องมาถามไถ่ ไอ้เหี้ย ถามจริงๆ เพลงมันมึงเคยฟังกันไหม เย็ดแม่ กูแม่งโคตรเบื่อมันเต็มที่ เบื่อตรงๆ บอกตรงวันนี้เบื่อแม่งเต็มที่ ถ้าเกิดจะเอาชนะกูอีกหลายปี 2 3 4 5 600 ปีไง เหี้ย แม่งโคตรเสียเวลา แหวกทางหน่อย ผมจะกลับบ้านไปตกปลา เพราะแรปกับเหี้ยนี่โคตรจะเสียเวลา เบื่อ เบื่อชิบหาย เหี้ย เพลงเหี้ยและเสือกจะคิดขาย เฮียโอ๊กแม่งเฮีย เย้โอ๊ก โอ๊กแม่งใจดำสัตว์ อุตส่าห์รักโอ๊กเนี่ยไอ้เฮีย จะจดหรือจะสดไอสัตว์มึงยังกระจอกไป ดูให้ดีก่อนที่มึงจะถอนหงอกใครเฮียคำเดียวคือให้มึงออกไปที่กูสดเก่งเพราะแรปมาก่อนที่ควยมึงถอกไงเฮีย ทำเป็นเก่งไปเหอะทำเป็นเก่งไปเหอะ FC มึงเยอะแยะ แน่นอนเดี๋ยวเลือดหัวมึงก็เลอะและดูที่ตีนกูโอ้โหเลือดมึงแม่งเยอะแยะโอ้โห แม่งโคตรจะดีจัง ห่วงกูห่วงกูเรื่องความดันเหรออยากชนะกูอันแน่นอนมึงจะอยากดัง แต่แน่นอนมึงไม่ชนะหรอกมึงว่ามึงไม่ดังไงเฮียเพลงมึงใครคือเขาอยากฟังอ่ะเพลงกูเพลงกูใครเขาก็อยากฟังอ่ะอ่ะทำไมไม่ฟังเพลงอ่ะทำไมไม่ทำเพลงเพราะมึงทำได้แค่ฟังเองอ่ะไร้สาระชิบหายจะห่วงเรื่องกูเป็นเบาหวานอะฮะแน่นอนมึงขายน้ำเต้าหู้แม่มึงขายน้ำเต้าหู้เหมือนกับเมียมึงที่ขายหีไงเฮีย กลับบ้านไปช่วยเมียขายหีซื้อออปชั่นแข่งละ100ไปไอ้ควาย
โอเค
เฮ้ดิวะ เฮีย สัตว์ ลามมึงมีA B C เขาฟังไม่กี่ครั้งแม่งก็เหม็นที่เป็นฉันจะมีดีเลยไอ้เหี้ยหลุดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาใหม่อ้าวโอ๊กมึงกลับบ้านไปโมกเถอะเหมือนกับที่เวทีบอกว่ามึงอย่าดีกว่าโอ๊กเฮียมึงอย่าดีกว่าโอ๊กเมียมึงบอกโอ้ยไหนป๋าคะขอโมกขอโมกเลยฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะกูเก็บไปกี่ศพทำไมไม่นับดูมึงอนุบาลแต่ว่ากูมันชั้นครูทำไมหลังจากนี้มึงไม่คำนับกูล่ะ ไร้สาระชิบหายอ่ะเพลงที่ feat กับยูมากกูล้ำชิบหายอ่ะกูท้าต่อให้มึงอีก10 ปีทำให้ได้สัก10 ล้านวิวเถอะไอสัตว์ไออวดดี เย็ดแม่โคตรไร้สาระขึ้นมาจดสดโอ้ไอ้โง่มึงแม่งไร้สาระรุ่นพี่เขาทำมาก่อนเขาสดกันมาทั้งหมดทำไมมึงถึงไม่อายเขาบ้างละควายไอสัตว์ไอ้กบฏ เย็ดแม่วันนี้เดี๋ยวมึงเสร็จแน่รอบต่อไปถึงมึงเข้าไปมึงก็สู้ใครเขาไม่ได้เพราะว่าลามที่มึงจดมาทั้งโชว์โง่และโชว์ควาย
โอเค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 
อ้าวลืมมันเบรกเข้าตรงไหนวะ ยี่อ่า อ่า อ่าฮะ King Athlete King Athlete King Athlete ป๋า respect King Athlete King Athlete King Athlete พวกเรา respect อ่ะได้ข่าวว่ามึงอยู่กับพี่นายดี ไม่รู้เหรอแรปกับป๋านุ้ยไม่บอกแล้วว่ามึงจะตายฟรีอ่ะฮ่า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 หลายคน บอกทำไมป๋าไม่จดป๋าแม่งบอกตรงๆป๋าแม่งชอบสดอ่ะขอเสียงคนที่อยากจะดูสด หรือว่าใครอยากฟังป๋าจดป๋าจะจดให้ฟังฟันกายมันกระเด็นลงหินมันกระเซ็นต้นตะกันเดินลงมาเมื่อกี้ทำมันมีเห็นพ่อมึงไอ้แม่งควายตะกุเจนลูกแม่งแม่งคนมึงคิดจะลงเป็นอ่ะไม่มีอะไร ที่มันยากคำว่าจดสดมันอยู่ไกลก็แยกยากอ่ะวันนี้ผมรักมัน มาตรงตรงๆ TOSSAKAN TOSSAKAN พวกเราเป็นคนโคราชและก็พิษโลกอ่ะวันนี้พวกเรามาเขย่าโลกแรปไม่ว่าใครจะสด ไม่ว่าใครจะจด วันนี้บอกตรงๆ TOSSAKAN ผมเคารพ วันนี้ใครมาสด ผมจะเคารพแต่ใครจดรอบต่อไปไอสัตว์มึงจะเป็นศพ
พี่เอ็มพี่เอ็ม
ครับผม ไอ้เหี้ย
respect พี่
พ่อตาย มึงจะมาเล่นเป็กเหี้ยอะไร มึงต่อยเขาเนี่ย
โอเค โอเค
โอเค TOSSAKAN
อย่าไปยอมขอเสียงให้ป๋าทศกัณฐ์หน่อยแล้ว
จัด ไป
เฮ้ย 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 วู้ yeah เพลงผมมีไม่กี่เพลง แต่เพลงเดียวโคตรดังพวกมึงก็เคยฟังกันเองเนี่ย เออ ไม่เห็นเหมือนกับค่ายมึง ฟังกันไม่กี่คนแล้วมึงก็ดังกันในค่ายมึง เออ ไม่เห็นว่ามึงจะดังยังไง เห็นแต่คิงแอคเลตเกาะแต่ใครพีนายอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงก็เก็บสดมาดีจริง แต่ว่ามึงยังไม่ได้ครึ่งสดของบีคิง เฮียโย่กูจะไปต่อ กูจะไปต่อ กูจะไปต่อ ถามคนดูกูจะไปต่อ บอกสิว่าป่าทศจะได้ไป แน่นอน มึงแม่งแน่นอน ไม่ต้องมาทำเป็นยืนแก๊กและแง่งอนเฮียสาวสาวๆเขาบอกว่ามึงแม่งโคตรชัวร์จริงๆ มึงไม่ได้แรปดีแค่อยากได้มึงเป็นผัวเว้ย ไม่ต้องมาทำแก๊กวัดกันวัดวัดกันไหมใครควยเล็ก เอาควยฟาดปากกันเลยไหมล่ะไอ้ด่าเย็ดเป็ด เอออย่าให้กูเดือด เดี๋ยวกูเชือดลงคอ เหมือนกับทอเด็ดที่แรปกับพี่หนึ่งบีคิง กูบอกตรงๆสองคนเข้ามารอบนี้ถ้าเราเข้าไม่ได้บอกตรงๆ เราไม่ดีจริง